มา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  สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็มารับชมมารับฟัง เอ่อช่อง Elephant Thailand โอ้ภาพชัดแจ๋วเลย ตอนนี้เรากำลังจะขี่ไปหา ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ช้างเกิดใหม่ อาจจะยังไม่มีชื่อนะมั้งนี่ภาพชัดเสียงชัดดีไหมนี่ ขนาดปรับไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็ยังชัดแจ๋ว ต่อต่อ เม้นเองด้วยมามา ดูไลฟ์สดตัวเองไปด้วยนะครับ ดูไลฟ์สดตัวเอง แล้วก็พูดไป อ่ะ ปรับไปที่ความละเอียด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พี แล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าไป เฮ้ย เลี้ยวขวา ไอ้ แล้วก็จะไปเจอลูกช้าง อืม เขากำลังจะเปิดตลาดกันเลย หรือว่าเขาเปิดไปแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย
น้องเล่นกับเด็กน้อยอะ
เฮ้ย ลงไป ไวจังบ้านมันไว้อยู่ใกล้กันพี่น้อง บ้านอยู่ใกล้ๆกันยังวะระทึก แล้วจะทำ โอ้โห
ผมพาไปอาบน้ำ
อาบยุไซครับ
นี่อาบน้ำขึ้นนี่แล้วน้ำบ่ไหล
อาบในกะละมัง
กระมังอะไร
ตามไม่ได้เลี้ยงช้างเลย
นี่ลงกะละมัง
จะให้ร้านเลี้ยงเอง
นะโอ้ทำไมสภาพคุณเป็นอย่างนี้ หน้าหนาววะ
ผมน่าจะหนาวจะหน้าหน้าหนาว
หน้าหนาวคือหน้าหนาวหรือน้ำไม่อาบ
น้ำไม่ไหล ไม่ไหลมาหลายวันเลยนี่ คุณต้องไปอาบน้ำนู่นน่ะ
เอ้า
อาบน้ำท่วม
สร้างดิ
สร้างก็เบิ่งมาสภาพ
ตัก ตักมากิน
ตักมากิน
อืม แข็งแรงดี
แข็งแรงครับแข็งแรงดี
อ๋อ
นายอย่านายอย่าเล่นงวงน้อง
เออ
อืมอืม
โอ้ ลูกเบิร์ด ลูกเบิร์ด
ลูกพรชัย
เออ ลูกพรชัย
ใช่
เอาตกลงลูกใครกันแน่นี่
นี่ลูกพรชัย
อันนั้นลูกเบิร์ด
ปาด
พี่เขาเนี่ยลูกเบิร์ด
ลูกพรชัยน่ะนี่
ครับ พัง
พัง พัง จอมพัง
พังมากมาย
โอ้ แข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรงดีป่ะ
โอ้ ดูนมแม่เขาอะ โอ้โห
เอามาแล้วกลับอะ มาตามแล้ว
โอ้ ตาโตๆแล้วตาสวดๆพี่น้องเป้งสั่นไปล่ะ
แม่มาตามแล้ว
ตาสวดนะพี่น้องดูไปแล้วดู ตาสวดๆจมูกโด่งๆนะฮะเหมือนพ่อเขาเลยพรชัย
เอาอันนี้
เสี่ยเมย์ต้องรีบมาแล้วเสี่ยเมย์นี่ อืม
เปรี้ยวมาจากไหน
ฮะ
หูใหญ่นะ
เออ เด็กกี่คนหนึ่งสองสามสี่คน เด็กสี่คนน่าจะโอ้คือสิหาเบิดมือเนาะ
หาเบิดมือ
หาเบิดมือ เล่นทั้งวัน เหงาแน่ลูกช้างเอาตัวนี้บ่ไป
นู่นนู่นนู่นทางนี้จะตักน้ำให้กิน
อ๋ อ
เอาแค่ตีนเจ็บ
อืมทั้งวันอะ <laughs> ดูจับทั้งวันอะ
จริงไงทั้งวัน
เออนั่นแหละ
ทั้งวัน
ลูกเล่นเป็นแล้วเนี่ย
น้องมันนี่
น้องมันนี่ อ๋อชื่อเรียกเล่นว่าน้องมันนี่
น้องมันนี่ ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อมันนี่ชื่อมากมาย
ชื่อมากมาย
ชื่อเยอะมาก
ชื่อชื่อ
ดูรูปช้าง
เออลูกช้างจ้า
ถ่ายรูปช้าง
ลูกสาว
ฮะ
ลูกลูกสาว
สาวผู้ใด
ลูกสาวคุณเหรอ ไม่ไม่ใช่ลูกสาว
อ๋อ
หลานหลานลูกลูกหลานหลาน
หลาน
มาเยี่ยม อันนี้ไงลูกสาวผมนี่
เออ อืมคือม่วนเนาะ กลับมาอยู่บ้านก็มีลูกช้างอีกก็จะมาเป็นตาเมื่อยนะพี่น้อง
เหนื่อยครับเพิ่งเข้ามาถึงบ้านเลยครับ
เป็นตาเมื่อยไหม
เพิ่งได้
เหนื่อยเด้ ดูแล้วเหมือนจะเหนื่อยนะครับเลี้ยงช้าง
เหนื่อยเหนื่อยแต่มีความสุขครับ
ใช่ครับแต่ว่ามัน มันเหนื่อยไหม
ครับเหนื่อย
กว่าจะทำเสร็จแต่ละตัวไหม เสร็จจากตัวนี้ก็ไปตัวนั้นเสร็จจากตัวนั้นก็ไปตัวนี้ เสร็จจากตัวนี้ก็ไปตัวนั้นโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
ปิ้ว
ทางนู้นยุงเยอะไหม
ปิ้ว
มีอยู่
บ่บ่ค่อยบ่ค่อยมี
ไม่มียุงเนาะ
บ่ค่อยมี
อันนี้มันอยู่ทงหน้าบ่ยุง
ปิ้ว
หลายบ่
หลายแล้ว
คือเอาซอฟ
เบิ่ง เบิ่งแหละให้
ซอฟ
ให้ตบยุงเหรอเดี๋ยวนี้
ซอฟเฟลมาฉีดเหรอ
ว่าสั่นเลยเอาเอา
บ่แต่ว่าเอาใส่น้ำหลายๆฉีดฉีดไว้
แม่ ตังปิ้ว
ท่านท่าน
บ่ซั้นก็อันนี้น้ำส้มควันไม้ครับ
แม่นดิ
บ่อันตราย
ได้คือกันเลย
เขาฉีดในควยในหยังจั่งซี้นะ
อืม
หรอ
น้ำส้มคันไม้
อืมหูใหญ่นะ
อืม
หูใหญ่ ตาโต ไอ้เหย
ตาเหมือนแม่เขาแม่เขาตาโต
อ ไอ้เหยอไอ้เหยอออกมาก็น่ารักน่าชังนะ ใช่ไหม เอฟ ซี โอ้ไม่รู้จะตามช่องไหนดีมีลูกช้างเกิดใหม่จะเกิดใหม่อีกสองตัว
เยอะเนาะ เห็นว่ามีเจ็บทองจะคลอดอีกใช่ไหม
อีกอีกสองตัวมารีกับสามสาวดาวซิ่ง
อ๋อโอ้จะคลอดเยอะช้างปีนี้คลอดลูกเยอะมาก
อืม พายุก็จะเข้ามาอีกอีกสองอีกพรุ่งนี้นะครับ
อืม
ว่า
อายุ
อืมอืมอืม ภาพชัดดีไหมครับ ภาพชัดดีไหม แต่อยู่นี่ดีอย่างหนึ่งนะฮะ สัญญาณ Wi-Fi ชัดดี ขายผลไม้แล้วบ่
ใครใครหน่อยหนึ่งใครใครให้คอกอยู่
อ๋อ
เพื่อจะทำคอก
อืม ทำคอกนี่
ครับ
ซื้อเหล็กมาแล้ว
สื่อมาเส้นมาอย่าว่าสื่อเส้นมา
เซ็นมา
<laughs>
ซื้อใส่
นู่นไออะไรนะอยู่นู่นน่ะให้ให้ช่างเขาติดต่อให้
ชุมพล ชุมพล
ใช่
จะวาง
นู่นตาอยู่นู่นเห็นตาไหม
อืม บอกสร้างแล้วบ่
จะวาง
บอกแล้วเออน่าจะเริ่มงานพรุ่งนี้มั้ง
สร้างไหน สร้างเก่า
ช่างเก่า
อืม
ติดต่อสองทีมทีมหนึ่งบ่ได้ก็เลยได้ทีมเก่าเออทีมเก่า
โอ้ ทีมหนึ่งอยู่พู้น อยู่บ้านเรา
งานดี
แม่น
อ๋อ
เขามีสองทีม ทีมหนึ่งอยู่บ้านผมนะ
เฮ็ดเฮ็ดคอกอยู่ดิ
เฮ็ด เฮ็ดคอกเพิ่มแล้วก็เฮ็ดสระน้ำ
อ๋อใส่เล็กจักขัน
อู้ เอาบ่อยู่ดอกเหล็กสี่ เหล็กสามพอดีแต่ว่า ให้เขาใส่แบบ ที่จริงอะใส่แค่ทางล่างหนึ่ง
อืม
สอง ถี่ๆ แล้วก็ทางเทิงห่างๆก็ได้
อ่า เออ
ถ้าว่าใส่สี่อะมันถี่เกิน
ดีกว่า
มันถี่เกิน มัน มัน มันเกินความจำเป็น
อืมเอานอนแล้วนอน
ใส่ทางล่างอะแบบต่ำต่ำ พอมันใหญ่มามันก็
จักจักสองขันนะเนาะแต่มันโหลด
ครับ กันทางล่างนี่ก็บ่ให้มันลอด
อืม
หนึ่ง สอง อันหนึ่งก็พีเลย จบ
เนาะเงิน
คันว่าใส่อีกอันหนึ่งมันสิ พอไปเบิ่งพู้นแหล้วมันถ่ายบ่เห็นอิหยังเลย มัน มันถี่โพด โอ้ยเนาะ สบายเนาะ
หลับแล้ว
เออ คิดถึง คิดถึงสมัยก่อนตัวเองมีลูกช้าง ทิดเทินก็มาดูครับ
เออใช่จริงตอนนั้นผมตะออนเขาเขามีตอน
เออ สอนสองตัว
มีสองตัวพร้อมกัน
เออ
ผมตอนนั้นผมอยากได้ลูกช้างมากเลยนะ
ตัวนี้ยังเด็กๆอยู่เลยนี่
อืม
นี่เขาบอก
ทีนี้มีตัว
ช้างช้างแคระ ช้างแคระ
เออจากแกะตัวตัวเท่าควายคุณนะ
อืม ตัวตะควาย <chuckles>
<laughs> ตัวเท่าควายคุณคุณเสือนะครับแต่ก่อนเขามีมีชื่นใจกับไอ้นี่ก่อนเนาะ
ไพฑูรย์
กับกับไป
อืม
พอไล่เลี่ยกันนะโอ้โหมีสองเชือก
เดือนหนึ่งห่างกันเดือนหนึ่งน่ะ
ใช่ครับ
โอ้ ดูแม่ใหญ่สาวน้อย
เงินใหญ่สาวเนาะ
อืม อันนั้น อันนั้นก็ทับจนเนาะ
ครับผมตอนนั้นอยากได้เอาเชือกนั้นแหละไปผสมก่อนเพื่อน
เออ ก็ติด
โอเคเฮ้ยนอนหลับจริงๆเล่นเหนื่อย
อืม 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 กะว่าปีหน้าเอาทับตัวใดนี่ โอเล่
ตักแถบเลยประมาณนั้นแต่ว่า
โอเล่อยู่ใกล้นะ ง่ายๆ
เราดูเขาเป็นสัตว์ เก็บไม่ยากหรอกนะผม
อืม
น่าจะ
ช้าง ช้างเลี้ยงง่ายนะครับ ตัวเตี้ยๆแล้วมันดูเลี้ยงง่ายยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก
เลี้ยงง่ายมาก
อืม
คลอดง่ายด้วยตอนคลอดโอ้ผมนึกว่าจะยาก ผมนึกว่าจะเจ็บท้องอยู่สองสามวันเด้อดูจากอาการนะ
ไม่งอเลย
เพราะเบ่ง ไม่นานก็ก็คลอด
อืม
เบ่งสองสามรอบเออคลอด
ป๊าด หลับ คือ เดี๋ยวก็สักพักก็จะมีที่นอนครับให้นอน
ใช่ผมว่าจะหาที่นอน
เหมือนไอ้นี่ไหม
มานอนด้วย
ตัวนั้นไหม
ใช่
ปานขวัญไหม
อ๋อฟานฟันมีที่นอนด้วย
นอนคืน เขาจะมีผ้าห่มปูไว้
อ๋อ
มีหมอน แล่นไปกินนมแล้วก็แล่นมานอนตรงนี้ครับ
เขามานอนไหม
มา
อ๋อดีนะ
สักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ตื่นไปกินนมแล้วก็แล่นมานอนหม้องเก่า แต่ว่าต้องปูให้ตลอด
อืม
ดูน่ารัก
เป็นพี่ตัวนี้อาทิตย์
สิบสามมื้อ
สิบสาม
สิบสาม มื้อ
เออ
ครับ แต่ว่าน้องเขาน่ารักอะนะ ลองเฮ็ดเบิ่ง
อืม
อืม อิจฉาเขาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราอิจฉาเขา ของเราก็กำลัง กำลังท้อง กำลังท้อง
กำลังท้องแล้วไปบูนลำพูน
ลลำพูน ลำพูนอาจจะ
มีมีเปอร์เซ็นต์
เซ็น มา สิบ คนก็ว่าท้อง สิบ คนนะครับ
อืม ท้องเลยมั้ง
อืม ทิดเทินไปก็ยังว่าท้องเลยนะ
ท้องผมคิดว่าท้องแล้วแล้วมีของของพี่พี่ควานน้อยนะแม่วาสนาเท่านั้น
โอ้ อันนั้นท้องอีหลี
ท้องอันนั้นท้อง
ตะปุขึ้นมาแล้ว
อืม อันนั้นท้องไปดูแล้วโอ้ท้อง ไม่ก็มีพ่อพันธุ์อยู่ประจำด้วย
แม่น
อืม
ของหลานลุงพลน่ะ
เออ อันนั้นไม่แน่ใจช้างยังยังกินนมอยู่ไม่ใช่ไหม
อืม
เอ้ยหลับจริง
เจ๊ไพก็ไม่รู้ว่าจะท้องไหมครับ เราเดาดูยาก โอ้โฮ ถ้ามีพ่อพันธุ์อยู่กับตัวเองก็สบายนะ
ๆอืมผมว่าคุณต้องหาพ่อพันธุ์มาสักตัวแล้ว
เอ่อ บัวบานนะครับพ่อพันธุ์
<laughs>
รออีก ห้า ปี
ไม่คุณมีก็เผื่อผมได้อาศัยด้วย
อ๋อ โอ้ ยาก เป็นตายากนะ ยาก ยากคนเลี้ยงเด้พี่น้อง
แมนครับหาหาพันธุ์ยาก
ช้างตัวผู้นี่ยากคนเลี้ยง ดุมาอะไรมาก็ อย่างว่าแหละนะ
ครับ
จับไม่ได้อีก อืม น่ารักนะด้วย อืม โอ๊ย เสี่ยเมก็สินอนสบายใจนะ โอ๊ย ได้ลูกแล้ว
เสียเสียไม่
เสี่ยเมก็เสี่ยเม เจ้าของช้างน่ะ
ไม่แกก่อนก่อนจะคลอดแกแกมีเซนส์หรือยังไงไม่รู้แกบอกว่ามึงเบิ่งสร้างมึงละบ่วะแกโทรมาวันเดียวเอง
เออ อืม
เมื่อวันถัดมาก็สังเกตดู ช้างมันเจ็บท้องว่ามันถ่ายทีละก้อนสองก้อนก้อนสองก้อน
อืม
พอตกกลางคืนก็ออกมา
แล้ว พรชัยนี่ผลงานจักตัวล่ะ
ที่คลอดแล้วสองยังท้องอยู่อีกไม่ใช่สามสี่เชือกนะมั้งที่ท้องท้องอยู่
อืม ชื่นใจก็เสียสิ่งให้พรชัยนะครับ
แต่ผสมตอนนั้นไล่เลี่ยกันนะ
กับตัวนี้นะ
เออผสมตอนนั้นมีชื่นใจ
เออ
สี่เชือกน่ะ
อ๋อ
อาทิตย์ละเชือกอาทิตย์ละเชือกอาทิตย์ละเชือกตัวนี้สุดท้ายเพื่อน
ติดเลย
เออติดเลย ชื่นใจน่าจะก่อนเพื่อนแล้วมีพี่ของพญายหนึ่งน่ะที่อยู่ไทยๆน่ะ
อืม
ที่อยู่ไทยๆคนบ้านนะบ้านน้องบัวที่ว่าแกอยู่สวนไทย
อืม พรชัยส่วนมากได้ลูกสาวเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ที่ออกมากี่เชือกนะ
ๆสองแล้วสองเชือก
สองได้ตัวเมียหมดเลยบ่
ตัวเมียหมด
ตัวเมียหมดเลยนะครับ
เป็นหูใหญ่
อืม
พี่บี พี่บี พี่ปิน
อืม เออหลับอีหลีว่ะ
นี่ครับหลับเรื่อย
ช้างช้างสมัยนี้อยู่อยู่กับคนเยอะกว่าสมัยก่อนนะ
พอแล้ว
สมัยก่อน อยู่ไผอยู่มัน
ๆอืม
ออกลูกแล้วก็อยู่ในคอกนั่นแหละเราก็นอนดูนอนเฝ้านะ อืมไม่รู้
ใช่ไหม
เมื่อไหร่มันจะ ของผมประมาณถ้ากำหนดคลอดก็น่าจะประมาณปีหน้านะครับ ปีหน้าช่วง อ่าสิ้นปีลำพูนอะนะ
อืมคุณผสมเดือนไหน
อืมมีนาเมษาน่ะประมาณนั้น
มีนาเมษา
ไม่กัน
มีนาถ้า
ประมาณสิ้นปี
มีนา
บ่สิ้นปีก็มกรา
คุณคุณคุณนับถ้ากำหนดสิบเดือนเดือนไหนก็น่าจะคลอดเดือนนั้นก็อีกปีหนึ่งมันก็
แม่นครับแต่กำกำหนดไว้ยี่ยี่สิบเอ็ดเดือนนะครับ
เออยี่สิบเอ็ดเดือน
ประมาณนั่นแหละ
เออ
สิ้นปีมกรา
นับขึ้นนับลงเนี่ยแหละมันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดือน อันนี้ก็ขาดอยู่กี่วันขาดอยู่สองวันบอก
อันนี้ยี่ยี่สิบเอ็ดวันบ่ยี่สิบเอ็ดเดือน
ยี่สิบเดือนกับ ยี่สิบหกวันนะ
อืมยี่สิบเดือนยี่สิบหกวัน จากจากสถิติเขาว่าช้างที่ยี่สิบสองยี่สิบสามเดือนนี่ตัวผู้นะครับ
อืม
ยี่สิบเอ็ดเดือนตัวเมียอันนี้หมอนะเป็นคนพูดนะ
หมอ พี่เอ้ย ตาจะทายยายใส่ดึงกัน พี่เขายี่สิบเอ็ดเดือนกับยี่สิบแปดวัน
ยี่สิบเอ็ดเดือนยี่สิบแปดวัน เป็นตัวผู้เหมือนกันเอ้ยตัวเมีย
ตัวตัวเมีย เกือบยี่สิบสอง ผมก็นับเอาตัวนั้นแหละเป็นเกณฑ์ผมก็เลยใจเย็น
อืม
ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะคลอดง่ายแล้วมั้ง
ว่าไม่คลอดง่ายหรอก
กะกะว่าให้เต็มยี่สิบเอ็ดเดือนผมจะมานอนเฝ้าผม
อืม
อย่างนี้ จะมานอนเฝ้าเป็นนอนตากนอนอย่างนี้วันที่ยี่สิบหก
โอเคนะครับเดี๋ยว ให้ ควานก็พาช้างไปลงน้ำยังไม่ได้กินน้ำเลย
น้ำไม่ไหล
โอเคนะผมสวัสดีครับ
ครับผม